Sound resumed. Sound muted.
อ่ะมึงอยากกูดู All Star ใช่ป่ะอันไหนอันนี้เหรอ All Star season 2 pink อะไรเนี่ย เอาอะไรวะมันดูไม่ได้อะทุกคน มา Reaction All Star Arena Season 2 Come on man Let's get it
Yeah. Come on run วงการ again All Star Arena now in the game พิสูจน์สิ่งที่มึงอยากจะเป็นถ้าใจกล้าปากเก่งมึงก็อาจกระเด็นเหมือนทหารออกลาดตระเวนถ้าใครขวางในสนามให้เอาหมัดประเคนบอกพวกมึงใส่กันให้เต็มเพราะโอกาสเป็นของคนที่เขาพร้อม100%ศูนย์รวมคือ All Star พัฒนาวงการให้มันครองกระดานมันต้องฝืนมึงจะทรมานให้มึงคิดเหมือนวันแรกที่มึงรอมานานกลางปีกแล้วก็พร้อมทะยานวางยุทธวิธีไม่มีพอประมาณรวมเข้ามาสร้างกันตำนานให้ผลงานมันพิสูจน์อุดมการณ์เข้ามาท้าทายระวังถ้าใจล้าจะตกตรงมาตายกูเดินมาไกลแล้วทำสิ่งที่ใจรักสวรรค์ต้องไปคว้าไม่มีหรอกช้าไปสลับไว้ในชั้นมึงดูเอาในชั้นว่าชื่อของใครนั้นจะอยู่บรรทัดใดก่อเกิดภัยพิบัติให้ปัดผู้อ่อนแอในพายุและฝนจะพัดไปไอ้สัตว์
ควยบอกไม่แบ่งแยกแต่ไปทำกันในกองกันเองอยู่ไปเถอะไม่มีใครเขาจะมองนี่ All Star ไม่ใช่ฐานลำลองกะเก็บผลประโยชน์ในมัน
ว้าว คืออะไรอ่ะ ท่อนเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
โดเนทมา10 บาท พี่ตีลำปางร้อนมากเลยค่ะ
What the fuck
ทำไงดีนะ จะหายร้อนพี่พอจะโอนให้หนูอีกสัก 5,000 ได้ไหมคือต้องให้หนูทักแฟน พี่ไปดีเอ่ยว่าพี่ใช้ลิ้นโหดแค่ไหน รู้นะบัญชีไหน
มึงไปฟ้องแฟนกูเลยสัตว์ยาว ชัดท่อนเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
รักสวรรค์ต้องไปคว้าไม่มีหรอกช้าไปสลับไว้ในชั้นมึงดูเอาในชั้นว่าชื่อของใครนั้นจะอยู่บรรทัดใดก่อเกิดภัยพิบัติให้ปัดผู้อ่อนแอในพายุและฝนจะพัดไปไอ้สัตว์
มึงฟังท่อนเมื่อกี้นะ
ควยบอกไม่แบ่งแยกแต่ไปทำกันในกองกันเองอยู่ไปเถอะไม่มีใครเขาจะมองนี่ All Star ไม่ใช่ฐานลำลองกะเก็บผลประโยชน์ในแมลงมันมาตอมดูยังไม่ไหวนะสมเพชไอ้ควายอยู่สูงกันเป็นหงไม่มีที่จะประคองถ้าจะมึงเก่งมาบรรลองอะ
ว้าว
All Star ไม่ใช่ที่ให้มึงนอนไอ้เหี้ยชาติในลานดูค่าประมาณก่อนจะดึงมึงมาตอบใส่กูลากประจานดวงมึงพามันนานน่าจะไม่มีจบที่มึงกลายเป็นศพเรียกกูฆาตกรรมชัยชนะทำให้ที่กูไปอยู่บน top และนักสู้ไม่ถอยทำให้กูกล้าพนันถ้าเกิดสู้ไม่ไหวให้พวกมึง
ไอ้ ไฟล์ตัวละครกูจะไปทุเรศจากไวสัตว์ ใครมันไปหามาเนี่ย กูใส่เด็กไทยสีฟ้า ปาดสีดำพ่อมึง โอ้ยกูไม่ได้ทำอย่างนี้นานแล้วน้องเอ้ย โอ้โหโคตรกูไม่เคยใส่เด็กไทยสีฟ้าด้วย ใครให้กูไปใส่วะ กูไม่เคยใส่มันเสี่ยวจัดเลย
ไปน้องอย่ามาปากดีกูซัดมึงหน้าคำมัม
หน้าขมำ2025 กูมาล่ารางวัลยังมายืนขวางทางระวังหน้าจะพังจับมือเชือดปล่อยข่าวกันไปฆาตกรรมให้สร้างกันจังบ้าพลังแต่ตอนนี้ถ้าไม่ใช่กูจะเป็นคนโดนกระทำพวกกูเดินกันมาไกลแล้วมันไม่เคยจะมาแทนแล้วเหมือนมึงจะเดินแรงไม่ดูค่าพลังถ้ามึงช้ากูก็แซงเพราะว่าเครื่องกูมันแรงที่ส่งให้มีแต่หมัดไปกระแทกปากออสตากำลังเดือดแต่ว่าหน้ามึงยังเจ๋งกูกระจายไปทุกเมืองให้ได้ยินข่าวมัวแต่พูดมัวแต่พามแล้วพวกมึงจะทำกันได้จริงเปล่าออสตาลีน่า2025มาระเบิดความมันมึงได้ยิเปล่า
เป็นแก๊งหญิงด้วยเหรอ
โทษทีที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ทีที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมึงขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝัน
เออ
All Star จะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันไอ้เชี่ย
ดับเครื่องชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิด All Star Arena พวกกูลอยเฉียดฟ้าท้อกันได้แต่กูไม่เคยจะถอยมากกูใช้กำลังกูแค่ต้องใช้สมองปีที่แล้วกูแค่เปิดสกลาดแต่มึงรอดูปีนี้พวกกูเตรียมฉลอง
ศรัทธาในตัวมึงดีวัดใช่ในทีมของมึงแล้วก็การวางแผนต่อให้ร่างกายมึงจะบอกช้ำไม่สัตว์เพื่อลบคำดูถูกที่มันเป็นคลังแสงเจ็บแค่ในเดียวมึงอย่ายอมกันดิวัดแล้วกูไหลถ้าจะหมดกูยังคงพันแผลต่อให้หมดลมกูคงไม่หมดไฟกูพร้อมจะสู้ใหม่และไม่มีคำมาแถเพราะกูปีกกล้าขาแข็งและไม่ยอมคนในสนามให้มึงเรียกพวกกูจอมโจรอยู่บนเรือใหญ่เคลื่อนไปกูไม่ยอมจมถ้าไม่โดนเอาเปรียบมันไม่มีหรอกที่ตัวมึงเองนะถ้าไม่ยอมทนพวกกูเกิดมากับ
เยี่ยม
star ตายไปกับ star มึงแค่มันแรงชื่นชมอยู่ในตอมต้มนอนกลมลองโดนแบบที่กูโดนอ่ะกูให้ใจไป
แม่งแรปยังเดือด
พวกกูพุ่งกันไฟทับจะออกท่อไม่หลงเล่ห์กลใดจะมาหลอกล่อมิตรภาพไม่ใช่แค่ชื่อของถนนถ้ามึงไม่สนเอาไปแค่เปิดให้กับมึงเสร็จจะเข้ามาบอกล่อและแต่มันจะเข้ามาแวะมาเวียนทำไปมันแน่มันเนียนกูไม่ได้มีเวลามาคิดชีวิตกูแชมป์กับเซียนระวังกูแจ๊ดตรงเกกูพร้อมจะแทงชนแต่ทุกอย่างที่กูได้มาก็พยายามและคงเพียรพร้อมจะเป็นสลุมกับผมแล้วก็มา
แต่มึงโยนทิ้งลงกองโคลน
เยี่ยม
ทะลวงฟันนี่แหละเจตนาของคนรับตัวก็เอามารวมกันเพราะกูรู้ว่าจะมีจะเก็บกันมากระโซ่ข้างไม่ได้มีเหตุผลที่คนเดียวมึงจะเข้ามาพัวพันวันกูสถิตผลิตงานทั้งวันแล้วมึงเลิกแต่จะเล่นประดิษฐ์วาทกรรมขอแค่พวกมึงสะกิดมาสักคำสุดดวงดาวถ้ามึงคิดมีสิทธิ์ลาพักยาวไอ้
โทษทีที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ทีที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมึงขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝัน
โย่ ไอ้เหี้ย
All Star จะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันไอ้เชี่ย
ดับเครื่องชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิด All Star Arena พวกกูลอยเฉียดฟ้าท้อกันได้แต่กูไม่เคยจะถอยมากกูใช้กำลังกูแค่ต้องใช้สมองปีที่แล้วกูแค่เปิดสกลาดแต่มึงรอดูปีนี้พวกกูเตรียมฉลองสู้กันไม่ถอยเหมือนกูมีมนต์ขลังชื่อในพวกพ้องถึงที่หลังชนฝาพุ่งไปให้หยุดกูไม่กลับหลังหันจากข้างหน้ามันจะสูงเหมือนกูยืนบนผาดับเครื่องใส่พวกกูพร้อมชนเอาแค่คนรอบตัวเท่านั้นเข้ามาล้อมวงอยู่สูงไม่ใช่ว่ามึงจะไปได้ไกลกว่า All Star กำลังมาถ้ามึงร้อนรน
ที่พวกมึงได้เข้ากันมาเพื่ออยากพิสูจน์ด้วยตาเคยไปใจไม่มีแต่โกหกถ้าพวกกูเป็นลั่นวาจาให้พวกมึงตามมาจำเอาไว้ All Star โชว์หมดไอ้เหี้ยแต่การกระทำทำไมมึงยาวแต่สะบดกูพูดครั้งเดียวไม่รอบที่สองดูเหมือนไอ้เหี้ยที่ติดตลกแล้วกูไม่ได้ติดประจบเดี๋ยวกูไปติดตลกก็ถ้วยมึงอยากจะได้เข้ามาไอ้สัตว์หนังหน้าเดี๋ยวกูไปถกเองเหี้ย
ตบมือให้ครับ เดือดเดือดเดือด W ให้เลยครับ W ให้เลยครับ เดือดจริงเดือดจริงเดือดจริง W ให้เลยครับ เดือดจาดเลยอะ ไม่มีช็อตกูแรปวะ